โอ้ นี่ ชิบะมานี่ มานี่มาเรียกเข้ากล้องเร็วมา แหมวิ่งย่องด้วย
รู้จักหมู่บ้านนาสะอุ้งไหมครับ ชาวบ้านบอกไปได้
มี โอกาสไม่กางเต็นท์แล้วก็ปูเสื่อนอนสูงคืนนี้ถ้าเกิดฝนไม่ตกนะ
อันนี้ได้รับคำเชิญชวนให้ลองชิม แอลกอฮอล์พื้นบ้าน เขาเรียกสุราป่า <laughs> เรียกให้เพราะสุราพื้นบ้าน บอกพ่นไฟได้เลย เดี๋ยวลองดูหน่อย เขาเคยวัดไหมว่ามันกี่ดีกรีอะ
ไม่วัด
ไม่วัดใช่ไหม
ประมาณ 50-60
60
วัดกันที่แบบว่า
เอา
เค็มหรือเปล่า
60นี่มันต้องกินแบบตอนอุณหภูมิแบบหนาวสุดขั้วนี่เขาโชว์เขาบอกว่า60ดีกรี ไหนดูซิ60ดีกรีอ่ะดู ไฟลุกโอ้ยร้อน <laughs> เมื่อกี้จัดไปแค่ครึ่งเป๊กนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะครับ แค่นี้นะครับ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนะฮะ วันนี้พบกันอีกแล้วกับคุณลุงไรเดอร์นะฮะ ตอนนี้เวลา ตี 5:45 นาที ผมตื่นสาย <laughs> วันนี้ว่าจะไปหา ที่นอนหรือว่าลานกลางเต็นท์แถวน้ำหนาวนอนสักคืนนะฮะ แล้วก็ทริปนี้พิเศษอีกแล้ว ออกมาคนเดียวเพื่อนไม่ครบนะฮะ รอบนี้ ก็ ลองออกมาใช้ชีวิตบนถนนคนเดียวดูสักครั้ง
การขี่คนเดียวมันไม่ใช่ความเหงา แต่มันคือการได้ยินเสียงของตัวเองชัดเจนขึ้น ทริปนี้ผมมีเวลา 4 วัน 3 คืนในการออกไปใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีผู้ติดตามใดๆ แต่ว่าคืนสุดท้ายเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์กันแน่นอนนะครับสำหรับความท้าทายของทริปนี้ก็คือการที่ผมจะออกมาคนเดียวใช้ชีวิตบนถนนแล้วก็กางเต็นท์นอนอยู่คนเดียว ผมก็แค่อยากรู้ว่ามันจะเหงาไหมคำว่าเหงาเนี่ยมันมีอยู่ในบันทึกชีวิตการเดินทางของผมหรือเปล่า
เรื่องของเรื่องก็คือออกมาสาย คือถ้าออกมาเช้ามืดเลยเงี้ยมันก็จะไม่เจอหรอกครับรถอะรถเยอะขนาดเนี้ยนะ นี่มาถึงนี่ 6:30แล้วความบันเทิงล้วนๆเลย คิดว่าจะเกาะพี่ก็ทันนะ <laughs> ไม่น่าทัน ฮาร์เลย์เดวิสันนะฮะ รถในฝันของใครหลายคน รวมถึงตัวผมด้วย อย่างเท่ ถ้าดูจากในแผนที่นี่หน้ากำลังจะขึ้นเขาแล้วนะฮะเนี่ยนั่นไง ได้เรื่องไปฮะของดีต้องวิ่งใส่วันนี้ขี่แบบเน้นประหยัดเชื้อเพลิงนะฮะเพราะว่า มาคนเดียวอาจจะต้อง ทำอะไรที่มัน safe มากขึ้นไม่รู้ว่า จะเหงาหรือเปล่าอยู่คนเดียวเดี๋ยวคืนนี้ก็รู้แล้วก็อีกอย่างนึงขี่ออกมาคนเดียวเลยก็ทำอะไรก็คนเดียวหมดแหละวันนี้ไปครับไปครับเขาปักธงชัยยาวเลยนะเนี่ยแต่ดี6เลนแล้วก็รถบรรทุกเริ่มบางตาไปแล้วก็น่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็จะถูกสกรีนด้วยความชันก็จะทำความเร็วมากไม่ได้นะแล้วก็รถที่เล็กๆเนี่ยที่ทำความเร็วได้ก็จะแซงกันไปแล้วก็มีความคล่องตัวมากขึ้นนั่นเอง นี่พามาทางหลวงชนบท 4036 โอ้ เอาไประยะทางเหลืออีก197กิโลนะน้ำมันเหลือได้อีก269กิโลคิดซะว่ามันน่าจะ safe กันแล้วกันก็เดี๋ยวไปดูว่าเขาพามาดูวิวอะไรนะขี่ๆไปเถอะทางไม่เคยมา แต่ก็ไม่ได้ทำความเร็วอะไรมากมายฮะตอนนี้ผมขี่อยู่ประมาณ80 90 100นะฮะเพราะว่ามันเป็นทางหลวงชนบทเนาะเมฆสวยดีวันนี้เป็นกลุ่มๆเกาะๆเลย บวกกับทางที่รถน้อยด้วยแล้วก็ต้นอ้อยเป็นสีเขียวก็อ่ะได้เพียงแต่ว่าตอนนี้มัน34แล้วโอ้โอเค เมื่อกี้ยัง36อยู่ โอ้นี่มันคือแยกของความวุ่นวายชัดๆโอ้ ตายแล้ว อ้า อ๋อ บ้านไร่อาคิน ไป ข้ามภูผาไปต่อ บ้านไร่อาคินมาทางนี้ โอ้ยบรมวิว โคตรเจ๋งเลยว่ะ บ้านไร่อาคินน้ำหนาว600 เมตร Better View ตรงนี้ Better View บ้านไร่อาคินลงไปอีก600 เมตรโอเคโอเค โอ้ ได้ชื่อ Better View โอ้ถ้าอยู่สูงก็เลยได้ชื่อ Better View ไอ้ตรงนี้มองไม่เห็นทางน่ะ เออ บ้านไร่อาคิน โอ้ย กลับบ้านไงวะเนี่ยเฮ้ย โอ้นั่นไงเจอแล้ว เป็นห่วงขาขึ้นมากเลยนะเนี่ย ดีครับ
นี่มาคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่จองไว้ผ่าน Facebook อะครับ
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวหาที่ผู้ชายเลยค่ะ
ครับ โอ้ ถึงเฉย เจ๋งโคตรอะ เฮ้ยดีดีดี ดีเฉย เฮ้ยนี่มันเกินความคาดหวังเว้ยทุกคน สวัสดีครับ ฮะ ข้างบนนู้นเลยอะเหรอ ไม่มีอะไรบังเลยอะสิ พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนอะพี่ ขึ้นทางนี้ใช่ปะ ตรงนั้นได้ไหม ตรงนู้นนะครับ เนี่ยที่มันเป็นเวิ้งอยู่ตรงนั้น
ลานนี้ครับลานเบียร์ครับ หรือว่าข้างล่าง
ลานบีเนี่ยครับเนี่ยแล้วก็ช่องนั้นนะระหว่างต้นไม้สองต้นนั่นนะ
ได้ครับ
ได้ใช่ปะเอามอเตอร์ไซค์ลงมาจอดได้ปะ
จะได้ครับ
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณมากครับ คือทำไมเลือกตรงนี้เว้ย เอาตามไอเดียท่านใหม่เลยโคตรไกลห้องน้ำ วิวไม่ขี้เหร่พระอาทิตย์ขึ้นทางนู้น มีต้นไม้บังลม จบละ <laughs> นี่มันอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ วิวมังกรชัดๆ <laughs> โคตรเจ๋ง เจ๋งโคตร โคตรเจ๋ง เจ๋งโคตรโอ้ย ได้ที่กางเต็นท์แล้ว ที่นี่ คนละ150 บาท แล้วก็ เครื่องดื่ม เมื่อกี้ไปถามพี่ก็ตอบได้โดนใจมาก ถามว่าพี่ที่นี่มีน้ำแข็งกับเบียร์ไหมเบียร์ขายไหม เขาบอกเพียบเขาตอบงี้ <laughs> ไม่ถามอะไรต่อแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวกางทับแป๊บนึงนะ หลบร้อนก่อนหาที่หลบร้อนก่อน เสร็จแล้วบ้านเราคืนนี้ มากับน้องลูกว่าเจ้าเก่า เขาบอกว่า หลังเขานู่นน่ะเมื่อคืนตอนตี 5พระจันทร์ตกสวยมาก เดี๋ยวคืนนี้ต้องตื่นมาดูแล้วตอนกลางคืนนะก็ปิดไฟมืดหมด แล้วมันจะมีดาว แจ๋วแหละ ในที่สุดเราก็ถึงจนได้ ไล่อาคินออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แต่ว่า ผมออกจากบ้านล้อหมุนตี 5ถึงเนี่ย บ่าย 2:30 น.กลมๆตีไปกลมๆก็ประมาณนั้น ก็วันนี้เจอแดดสูงสุด37องศา แล้วก็เจ้าของร้านเดินมาบอกนะว่าเมื่อคืนเจอพระจันทร์ดวงใหญ่มากตกอยู่หลังเขาด้านนู้น เดี๋ยวคืนนี้จะลองตั้งนาฬิกาปลุกตื่นมาถ่ายรูปดู จะถ่ายได้หรือเปล่ายังไม่รู้นะแล้วก็ดาวเหมือนกันก็บอกดาวสวยตอนกลางคืนก็บอกมันจะมืด ก็เดี๋ยวรอดูว่า เราจะเจออะไรบ้างคืนนี้แต่ลมที่เนี่ยแรงหรือเปล่าก็พอประมาณนะแต่มันก็มันแบบมีตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแดดแรงๆแบบเนี้ยกางทับเสร็จนั่งอยู่ในทับก็มีลม โชยมาก็เย็นสบายเลย 18:54 น.อาทิตย์ตกแล้ว จะมีเมฆครึมๆหน่อยๆแต่ว่า มาพูดเรื่อง พอยต์วันนี้ดีกว่า คือ ไม่เคยได้ออกคนเดียวแบบเป็นทางการมาก่อนนะส่วนใหญ่ก็จะไปกับท่านใหม่ หรือพี่อำคุงหรือยุ้ยหรือ คนอื่นๆไปตามพี่มิตรบ้างไปตามพี่ปุ้มบ้างอะไรพวกนี้ วันนี้ อยาก challenge ตัวเองนิดนึงก็คือ ออกมาคนเดียวดูสิว่ามันจะ ไหวหรือว่ารอดไหม คำถามแรกเลยคือมันจะมีคนถามว่าเหงาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ไม่มีเวลาเหงาเลย <laughs> มีตอนขี่มอเตอร์ไซค์เหงาไม่ได้มันต้องเสพ บรรยากาศระหว่างทางไปเรื่อย ยิ่งแบบทางที่เคยมาแล้วไม่เคยมานานอะไรพวกเนี้ย เราจะมองหาความเปลี่ยนแปลงหรือทางที่ไม่เคยไปเงี้ย เราก็จะ มองเก็บ วันนี้ผ่านทางสวยๆเยอะ แล้วก็สถานที่ตรงนี้ ไม่เคยมานอนมาก่อนเลยนะน้ำหนาวในน้ำหนาวเนี่ยคือขี่ผ่านไปผ่านมาผ่านมาผ่านไป วันนี้ได้เข้ามานอนเนาะ ตอนแรกก็แอบตกใจนิดนึงคือ ไปปัก Google Map แล้วก็กางแผนที่ดู ไม่เห็นมีอะไรในแผนที่แต่พอมาถึงที่จริงนี่ สุดจะประทับใจอ่ะห้องน้ำแบบคือดีมาก ลานกางเต็นท์ดีมาก สถานที่ดีมาก นะฮะแล้วก็การบริการนี่ เอาไปงี้เลย เขาดูแลใจใส่ลูกค้ามากคือของอะเราสั่งเขานะเขามาส่งให้ถึงเต็นท์เลยนะ แล้วก็ เอาของมาก่อนแล้วก็คิดเงิน ดีมากแล้วก็ เขายังมีแนะนำด้วยว่า เขาเล่าให้ฟังเมื่อคืนดาว ไปมากดาวสวยมาก คืนนี้ถ้าถ่ายได้จะถ่าย แล้วก็พระจันทร์เนี่ยมันจะตกตอนประมาณตี 4ตี 5ถ้าตื่นมาถ่ายได้จะตื่น อากาศดี เนี่ยลมเย็น สบายมากลม ดี
และนี่ก็เป็นค่ำคืนของการเดินทางวันแรกคืนแรกนะฮะ ผมก็นั่งรับลมเสพบรรยากาศดูดวงจันทร์ นั่งคิดอะไรเพลินๆไปเรื่อย ก็คืนนี้ก็คงจะไม่มีอะไรหวือหวาท้าทายหรือว่าผจญภัยมากมายนะฮะ ก็คงจะต้องขอใช้เวลาในการพักผ่อน เพราะว่าผมเนี่ยก็ยังเหลือวันที่จะต้องเดินทางต่ออีก 3 วัน 2 คืนกันเลยทีเดียวซึ่งจริงๆแล้วก็ยังไม่มีหมุดหมายปลายทางที่ชัดเจนสักเท่าไหร่
นี่ก็จะเป็นลานเมื่อกี้เจ้าของร้านบอกนั่งกินข้าวตรงนี้ไหมนั่งกินข้าวชมจันทร์ <laughs> เลยบอกว่าไม่เอาอะไปกินที่เต็นท์แล้วกัน อันนี้ก็เป็นลานบน เจ๋งมากอะ คงจะต้อง นอนก่อนละ 3 ทุ่ม 4 นาที ก็ไม่ได้กางเต็นท์นะฮะอยู่กับทับ แล้วก็แผ่นปูนอนแล้วก็ถุงนอน นอนเลยดีกว่า อากาศดีไม่ต้องกางเต็นท์
โอ้แสงเช้ามาแล้วเว้ย และพระจันทร์ก็ยังไม่ตก ที่ 5:30 พระจันทร์ยังอยู่ พระอาทิตย์กำลังจะมา เมื่อคืนนอนแบบนี้เลย
ได้เวลาบอกลากับสถานที่อันยอดเยี่ยมขนาดนี้ 7 โมง ก็เดี๋ยว จะไปขี่เล่นต่อ อากาศมันดีเนาะเลยออกเช้าหน่อย คือจะไปออกขี่มอเตอร์ไซค์เล่นนั่นแหละ เก็บของเสร็จสรรพหมดเรียบร้อย เดี๋ยวอาจจะหาพัก จิบกาแฟแป๊บหนึ่งหาอาหารเช้ากิน แล้วก็ผจญภัยกันต่อ ตามไปดูกันด้วยนะ ดูฮะ แล้วก็ลงอย่างชันนะ แล้วก็ดินก็อย่างนี้นะ <laughs> เออ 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 คือถามว่ายากมากไหม มันก็ไม่ได้ยากมากอะแต่ว่ารถมันไม่ได้เหมาะไง <laughs> ดูที่นั่น bye bye ไร่อาคิน แล้วเราจะเลี้ยวขวา ย้อนกลับไปเส้นทางที่เราเข้ามาเมื่อวาน ไม่ผิดหวังที่ออกมาแต่เช้า อากาศโคตรดีอ่ะ เย็นสบายมากอ่ะ อากาศดีจริง เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข12ไปหล่มสักสินะ ซ้ายไปชุมแพเนาะ แล้วก็ไม่ใช่แค่รสชาติดีมากนะฮะ ราคานี่ ถูกมากจนตกใจเลยตอนจ่ายเงินฮะ น้ำกาแฟก๋วยเตี๋ยว 67 บาท ไปหากินที่ไหนได้
โอ้ย ถึงแล้ว ไฮไลท์ของข้าพเจ้า อาฮะ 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 อาฮะ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุด <coughs> ชมวิว ก็จะเห็นบรรยากาศทั้งหมดของหมู่บ้านเปียงซ้อ ฝั่งนู้นมีทะเลหมอกแต่ว่าไปดูยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ เห็นดินแดงๆตรงนี้ไหมนี่คือภูเขาทั้งลูกที่ โฮมสเตย์เขาบอกว่ามันสไลด์ลงไปข้างล่าง ดินโคลนจากเนี้ยไหลไปถึงตัวเมืองน่าน เขา ทั้งลูก หายไปเลยจ้า ไม่ได้ยาก แค่หวาดเสียวนิดหน่อย
และในส่วนของตัวผมเองนะหรือว่าคุณลุงเนี่ย นึกไม่ออกบอกไม่ถูกไปตั้งหลักที่ภูทับเบิกไว้ก่อน นะฮะส่วนจะไป ปักหลักตรงไหนหรือว่าอยากจะไปสิงอยู่ตรงไหนเนี่ยเอาตรงๆเลยนะไม่ได้มีแผนอะไรรองรับไว้เลยว่าจะทำอะไรตรงไหน ก็ขึ้นไปก่อนกันแล้วกันไปดูว่าจะไปสิงอยู่ตรงไหนได้บ้างกันแล้วกันนะครับ
ภูทับเบิกเนี่ย สมัยก่อนเคยนับนะ ว่ามากี่ครั้ง เดี๋ยวนี้เลิกแล้ว นับไม่ไหว บ่อยจัด แต่ที่เหมือนเดิมคือความรู้สึกเหมือนยังกับว่าไม่เคยมา แล้วก็ พอมาเจอแล้วก็รู้สึก อ๋อ ผมรู้สึกดีทุกครั้งที่มาที่นี่
เป็นสถานที่ที่มา ไม่ว่าเมื่อไร ไม่เคยเจอว่าคนน้อย <laughs> คนเยอะตลอดอาจจะเป็นเหตุผลหรือสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้ถนนตรงจุดที่มันพังเยอะๆไม่สามารถซ่อมได้สักที ฟาร์มแกะแตก <laughs> โอ้ หมู่มวลมหาประชาชน มาดูแกะ อ๋อแต่ข้างหน้าของเราตรงนู้น สบายแล้ว ตะแนว ไอ้หมอกไหลข้ามทาง แจ๋วเลย โคตรสวยเลยตรงนู้น และนี่ก็เป็นการเดินทาง1วันกับอีกครึ่งวันที่เราใช้ชีวิต มาคนเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวพัก ไว้ครึ่งแรกตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวครึ่งหลังเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อในคลิปหน้านะครับ คือว่าเราจะฝังตัวอยู่ที่นาสะอุ้งเนี่ยแหละกับอากาศดีๆและบรรยากาศดีๆ และผู้คนดีๆ ที่นี่